สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Peacemaker เป็นซีรีส์ในปี สองพันยี่สิบสอง ซีซั่นหนึ่ง ตอนที่สอง สำหรับในเรื่องนะครับ Peacemaker รีบโทรหาเอมิเลีย เขาบอกว่าโครงการผีเสื้อคืออะไร เขาถูกผีเสื้อจัดการมา เอมิเลียจะบอกให้ Peacemaker รีบเก็บของแล้วหนีออกมา เธอจึงไปเรียกเลียวต้าให้ขับรถไปหา Peacemaker ระหว่างทาง เอมิเลียและเลียวต้าขับรถไป เธอได้โทรหาเมิร์น เมิร์นและจอห์นมาที่สำนักงาน เมิร์นสั่งให้จอห์นลบรอยนิ้วมือของ Peacemaker ในที่เกิดเหตุทั้งหมด จอห์นจึงจัดการให้ เอมิเลียและเลียวต้ามาถึงที่เกิดเหตุ แต่ตำรวจมาเต็มพื้นที่แล้ว Peacemaker จึงเริ่มเก็บของ ซึ่งเขาได้หยิบแผ่นเสียงและแท่งประหลาดๆกลับมาด้วย เอมิเลียโทรหา Peacemaker และบอกว่า ตอนนี้ตำรวจถึงที่เกิดเหตุแล้ว ให้หนีไปทางอื่น นายตำรวจสองคนชื่อ แลลี่ และซง มาถึงที่เกิดเหตุ ทั้งสองจึงเข้ามาในตึก เพราะเห็น Peacemaker กำลังหนี Peacemaker เห็นว่าตำรวจไล่ตามเขามา เขาจึงเคาะประตู จนมีชายหญิงคู่หนึ่งเปิดประตูให้ Peacemaker เข้าไปแล้วมัดทั้งสองไว้ ตำรวจที่ตรวจทั้งชั้นแล้วพบว่ามีห้องหนึ่งไม่มีคนอยู่ เมื่อตำรวจพังประตูห้องดังกล่าวเข้าไป Peacemaker กระโดดลงหน้าต่างไปแล้ว ตอนนั้นมีตำรวจมาสมทบมากขึ้น เอมิเลียเห็นท่าไม่ดี เธอจึงออกไปช่วย Peacemaker Peacemaker ที่กระโดดหน้าต่างหนี เข้าไปปะทะกับตำรวจ โชคดีที่เอมิเลียยิงยาสลบใส่ตำรวจทั้งหมด Peacemaker และเอมิเลียจึงขึ้นรถแล้วหนีมาได้สำเร็จ ทางด้านเมิร์นเขาได้ถามจอห์นว่าได้จัดการเรื่องลายนิ้วมือของ Peacemaker หรือยัง จอห์นบอกว่าเขาจัดการให้แล้ว ซึ่งจอห์นได้เปลี่ยนเป็นลายนิ้วมือของออกกี้ และลี่และซงจึงไปบ้านของออกกี้ ทั้งสองถามว่าเมื่อคืนคุณไปไหนมา ออกกี้ไม่ยอมตอบ และได้เหยียดซงไปด้วย และลี่และซงจึงออกมาก่อน หลังจากนั้นพวก Peacemaker มาหาเมิร์น ทั้งหมดสงสัยว่าใครเป็นสายกันแน่ เพราะผีเสื้อไม่น่ารู้ข้อมูลของ Peacemaker ได้ แต่ทั้งหมดก็ไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่ เมิร์นได้รับสายและบอกว่าที่เกิดเหตุมีพยานสองคนด้วยใช่ไหม Peacemaker ตอบว่าเขาจับคนไปสองคน เมิร์นจึงสั่งให้เลียวต้าไปติดสินบนพยานทั้งสอง หลังจากนั้น Peacemaker กลับมาที่บ้าน เขากำลังร่ำไห้เสียใจเรื่องตัวเอง ทันใดนั้น วิจิแลนตี้มาหาเขา ทั้งสองจึงนั่งคุยกัน วิจิแลนตี้ถามว่าออกมาจากคุกได้ยังไง Peacemaker ตอบว่าเขาทำงานให้กับรัฐบาล ซึ่งเป็นงานฆ่าคน วิจิแลนตี้บอกว่าเขาได้สะสมอาวุธไว้ อยากไปลองใช้งานไหม ทั้งสองจึงไปกลางป่า ทั้งสองจึงยิงปืนทุกชนิดทั้งหมดที่มี ทางด้านตำรวจ พยานที่เลโอต้าไปติดสินบนไว้ ได้ชี้ไปที่ผู้ก่อเหตุ ตำรวจจึงไปจับตัวออกกี้ในโทษฐานฆ่าผู้อื่น ออกกี้โมโหมาก แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ทางด้านพีซเมเกอร์เขานอนอยู่กับพยานหญิงและวิจิเลนตี้ และเขาได้หยิบแท่งประหลาดขึ้นมา อยู่ดีๆ กลไกแท่งนั้นจึงทำงาน ทางด้านออกกี้ที่ถูกส่งตัวเข้ามาในคุก เขาได้บอกให้คนที่นั่งอยู่ออกไป ไม่งั้นมีเรื่อง ชายคนนั้นจึงลุกหนีไป ทันใดนั้น ชายผิวขาวที่ติดคุก มานั่งคุกเข่าต่อหน้าออกกี้ และตะโกนว่า ไวท์ดราก้อนจงเจริญ ทำให้ทรงงงมากว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่สอง สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ตอนที่สองสนุกดีครับ ในเรื่องทำได้ดีเลย และฉากต่อสู้ทำได้สมจริงมากครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube ทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ